ตอนนี้ 4 โมงกว่าๆบนยอดเขา จะไปชมพระอาทิตย์ตก เส้นทางลัด ซึ่งไม่รู้ว่าจะทันไหมนะ มาอาหลิน
ฮะ
ไหวปะเนี่ย
ไหว
ไหวแล้วใช่ปะได้กินข้าวแล้วนี่ ขนมนมเนย
ไม่มีอะไรมัน
นี่มันซ้อมลงแล้วนี่หว่า ดีหน่อยเว้ย
ตาก็ไม่ค่อยดี
อือหือ มีลำธารด้วยอ่ะ
ไข่เจียว
กินข้าวแล้วเว้ยมีแรงเว้ย เคี้ยจะแพทย์ อันนี้เป็น สมาชิก จากกลางทาง
ม่วง
คู่ม่วงคู่ม่วง เราเรียกอย่างนั้น แต่ขาคุณเนี่ย ตะคริวจะกิน ตะคริวจะกินลิ้น
คนข้างเต็นท์เราบอกให้มาทางนี้เหรอ
อืม ไม่ทันเหรอ
ไปก่อนเลยฮะเปล่าครับขาผมเป็นตะคริว
โอ้เหมือนกันเลยนี่
ไปก่อนเลยต้องรอ งั้นเดินไปที่เช้าเลย
เรียบร้อยเลย ขึ้นไวไปหน่อย
ยังไงวะ
ไงหรือว่าจะกลับก็ได้ไม่เป็นไร
จะเพิ่งไปต่อ
ใช่ผมก็จะไปต่อ
อ๋อ ได้ครับไปต่อเลยพี่ไปต่อเลยผมว่าผมไม่ไหวว่ะพี่สองข้างเลยด้วย
เนี่ย
เออไหวปะเนี่ย
ยึดข้างหนึ่งก้าวซ้ายนำก้าวขวาสั้นเอา
หนักเลย
ค่ะ
มันอีกไกลไหม
เนี่ยขึ้นไปตรงนี้แล้วก็เดินลงนะพี่
เดี๋ยวลงแล้ว
ขึ้นตรงเจดีย์ได้แล้วมันก็เป็นทางลงทางเรียบเดินไปขึ้นก็นิดเดียว ขึ้นก็ไม่มากละ
ก็คือเรียบพอลงไปนี่คือเรียบยันไปถึงภูกาเลย
เรียบแล้วก็ขึ้นไม่เยอะ มันไม่ได้ขึ้นถึงขนาดนี้ไง
อ๋อ
ครับ
ไปไหม ไป
ได้พี่ ฝากถ่ายรูปให้ดูได้ฮะ
ได้ครับ จะส่งมาให้นะ
เจอที่เต็นท์เจอที่เต็นท์
ดีใจว่ะ
<laughs>
โตไปไหม
ไม่ไป ก็คือไม่ไปเราก็ไม่ไป เป็นกลับเลยอ่ะเราให้สองอันเลย
ค่อยๆแบบว่าขยเยกขยเยกกลับ
นั่งพักก่อนนะพักก่อน
นั่งพักก่อน
ลูกเสือ ขึ้นอีกแล้ว
เอามันก้าวไวไปคนเป็นตะคริวเขาก็ที่เป็นเนี่ยก็เพราะว่าก้าวไว แต่ว่ามันบวกกับ
เนี่ยน่องขึ้นเป็นลูกเลยเนี่ย
ของหนักไงแล้วเราแบบ
ฝากผมไปก็ได้
ไวไวอะไรอย่างเงี้ย
ฟิตจังวะโหแน่นอนอ่ะ
ไอ้หนุ่มชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
เพิก
ฮะ
เพิก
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 เพิกเพิกเฉยอย่างเงี้ยเหรอโอ้ พี่เพิก
ผมเป็นน้องเพชรชุมแพ
ตอนนี้เรามีไกด์นะ พาเที่ยว พรุ่งนี้มา ปลุกพี่ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะ
ตี 5
ตี 5เลยเหรอ
แล้วแต่พี่
ตี 5นี่เดินหันมา
มันขึ้น6:27นู่น แต่ส่วนมากเขาจะไปตี 5:30ประมาณเนี้ย
คือออกจากเต็นท์ตี 5:30
ใช่
อ๋อปลุกตี 5คือให้เตรียมตัว
ใช่
ออกจากเต็นท์ตี 5:30
ส่วนมากเขาจะไปอย่างนั้นมันจะสวยอะ มันจะได้มองเห็นวิวในเมืองอะ
เฟี้ยวเลยใช่ป่ะ
ใช่
ร้านนี้เฟี้ยวปะเนี่ยที่พาไปเนี่ย
นี่ก็สวยอยู่ เริ่มทางเรียบแล้ว แล้วก็จะขึ้นนี่ ตรงเนี้ยมันยังขึ้นเยอะหน่อย แต่พอไปถึงมันก็จะลง
แล้วเจดีนี่สวยป่ะ
เจดีย์มันจะเป็นก้อนหิน เรียงกันนะพี่ มันก็สวยอยู่พี่
อันนี้จากเต็นท์เรานะ เต็นท์ที่เราอยู่เดินฉีกมาหน่อยหนึ่งก็เป็นทางที่มาทางนี้ มันมีกี่ทางไงหนู
น่ะเดินไปเงี้ยมันจะวงกลมเลยพี่เดินไปน่ะ ถ้าเรา เดินมาทางนี้ไหมเราไปภูกาเราลงมาจากภู
อันนี้คือทางหลักใช่ไหม มันมีกี่ทาง
ผมว่าทางนี้มันใกล้กว่ามันมีสองทางขึ้นไปทางนี้ก็ได้
อ๋อ
มาแบบวงกลมเลยพี่
ถ้าทางโน้นคือมันจะไปผานารายณ์ใช่ไหม
ไปผาละลายแล้วก็แม่ย่า แล้วก็ภูกามันเดินเยอะกว่า แต่นี่
ถ้ามาภูกาต้องมาทางนี้ใกล้กว่า
ใช่ เพราะตรงนี้มันเป็นเจดีย์ปุ๊บแล้วมันก็ลงไปเลยอ่ะเพราะว่าทางแยกภูกา แต่ตรงนั้นเราเดินมาเราต้องขึ้นไป มันต้องขึ้นสองรอบเลยตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
มันต้องขึ้นไปทาง ผาละลายแล้วก็ต้องขึ้นแม่ย่าอีกอ่ะ แต่อันนี้มันขึ้นแค่ครั้งเดียวแล้วก็ลงไปเลย แต่ถ้าเรา
ใช้เวลา2 ชั่วโมงนี่
ทันพระอาทิตย์
คงอัดกล้องไม่ได้นะ น่าต้อง
ไม่น่าขาตั้งกล้องมาด้วย
ตัดต่อเอา ไม่ว่ามันอัดยาวไม่ได้หรอก2 ชั่วโมงเนี่ย ตัดเป็นคลิปแล้วเอามาชนกัน
มันไม่ถึง ถ้าผมเดินปกติผมไปแป๊บเดียว อันนี้ต้องเดินช้ากว่าพี่ด้วย
โอเค เดี๋ยวมาโผล่ใหม่ตอนถึงเจดี มันจะมัวป่ะวะเนี่ย แสงเหมือนจะไม่พอ
เองนั่นแหละ
นี่ ตรงนู้น เต็นท์ที่เราอยู่ พรุ่งนี้เราจะไปผ่าตรงนู้น ไปชมวิวด้านนู้นนะตอนเช้า ตอนนี้เด็กๆพาเรามา ผาอะไรเนี่ยผาอะไร
นี่เจดีพี่เจดีครับนู่นไงพี่ยอดภูกานู่นไงลูกที่สองจากแม่ย่า
ผาเจดี อ๋อลูกนู้นนะ
ใช่
จะทันเหรอวะ
พี่เคยดูมันเดินแบบไม่น่าเชื่อว่าเราจะเดินได้ขนาดนั้นอะ
อ๋อ
มา
ประติมากรรมของมนุษย์
ไม่แน่ใจลงไปดูแหละ ลูกนี้ไอ้นี่แม่ย่าเราก็เดินลงไปตรงนั้นอะแล้วก็ฉีกไปเลยอะ ไป
หนุ่ม
พี่ถ่ายรูปไหม
ชื่ออะไร
สี่ครับ
ชื่อซีอายุเท่าไหร่
9 ขวบ
9 ขวบ เราเป็นรับจ้างหาบอ่ะ
ครับ
โอ้เก่งไหม
เป็นรูปภาพหมดครับ
เดี๋ยวอนาคตก็เป็นพ่อหาบแล้วเด้
ใช่
จะโดนเด็กกระทืบปะวะเนี่ย
ใจเหรอ
ผมไม่ถนัดของพี่
ก็สวยนะ สวยเพราะว่าอยู่สูงอะนะ
มีคนคุยกัน
เออเขาก็เดินไปกับพี่สองคนนั่นอะ ไปพี่
อีกกิโล500 เมตร
อีกโล1 โล
เอาผ่านไม่ยากก่อนวะ
จุด
ตอนนี้
ชมวิวเขาพระเจดีย์
หาได้ไงจี
แล้วไหนคือเจดีย์
ไอ้นี่ทางวะนี่เราเดินลงมามั้ย
ฮะ
มันก็มีทาง
ไหนคือเจดีย์
นี่เจดีย์อะพี่
ไหนอะ
เนี่ย ลูกหินที่ตั้งนะครับเจดีย์เขาจะเป็นก้อนหินตั้งไงพี่เจดีย์
คำว่าเจดีย์คือก้อนหินตั้งแบบนี้
ใช่
ไม่ได้แบบเป็นเจดีย์
เจดีย์ถ้าเจดีย์ก็อยู่บนภูกาพี่
อ๋อโอเค
อันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าคือ ก็เจดีย์อ่ะ
ตั้งแต่มาหาดมันก็มีอยู่
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่ เนี่ยถ้าจะเป็นเจดีย์ถ้าจะเป็นรูปร่างของเจดีย์อยู่นู่นเลยพี่ภูกา
อันเดี๋ยวเราจะไปภูกาต่อไปเหรียญไปเดี๋ยวไม่ทัน อาเหรียญ เขาภูกา
ได้พี่เป็นไรมีไฟมาพี่
ไม่หมายถึงไปถ่ายพระอาทิตย์ไง
อ่ะงั้นก็รีบไป
เจดีใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยนี่ขาแม่ย่า
เนี่ยเจดี
ตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่นี่คือ
ไอ้นี่เจดี
เนี่ยเจดีย์ของเขาเป็นอย่างนี้
นี่ครับนี่เจดีย์ใหญ่
โอเค เดี๋ยวเราเดินไปถึงภูกาเดี๋ยวเราอัดต่อ เส้นทางจากเขาพระเจดีย์ มุ่งหน้าสู่ภูกา
ผมเป็นนักเรียนรู้ภาษา
พี่ซุยมากเลย ไก่กูซุยเก่งมาก
แป๊บนึงเดี๋ยวขอถ่ายก่อน
ภูกาครับ
กา
มาเดินเที่ยว
ยอดนู้นที่เราจะไป
100 รูปเลย600 รูปอ่ะ
ฮะ เหนื่อย
ไป
ไปดิ
บรรยากาศสวยมากพูดเลย เย็นอะไม่ร้อนเลยณจุดนี้ แต่เดี๋ยวเราต้องรีบเดิน ไปภูกาต่อ ใกล้ถึงแล้ว
ใช่
ใช่ ก้าวร้าวไทย Channel อังกฤษ
ผมที่เจอนะพี่
เด็กๆอยากเห็นอยู่ในโซเชียลใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่กลับลงไปข้างล่างเลยพี่อัพ
ช่องชื่ออะไร
เพราะว่าบนนี้ไม่มีเน็ต
ช่องชื่ออะไร
ก้าวร้าว Channel สะกดเป็นป่ะ
Channel
สะกดคำว่า Channel เป็นไหม
ไม่ได้ภาษาอังกฤษเหรอ
ใช่ Channel เป็นภาษาอังกฤษสะกดเป็นป่ะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นดี ไม่เจอแน่ช่องกูเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นยังไงร่มรื่นมาก
ตอนนี้เรามาดูพระอาทิตย์ตกที่ภูกานะ เด็กๆไม่พาเราไปที่แม่ย่า
ใช่ครับนั่นคือแม่ย่าครับ
นี่คือแม่ย่า ส่วนอันนู้นตรงนู้นคือเขาพระเจดีย์ที่เราเดินมา
นู่นครับ
นี่ถ้าสังเกตได้ตรงนี้คือแม่ย่า จะมีคนยืนอยู่แต่ไม่รู้เห็นไหมเนี่ยนั้น
เขาเห็นเราด้วย
ใช่
เขาเห็นเราอยู่แล้ว
แต่เราไม่ดูพระอาทิตย์ตกที่แม่ย่าเรามาดูที่ภูกา สามารถดูได้สองที่
จุดสูงสุดครับ
ใช่โอเคเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปกล้องนิ่งแป๊บนึงณเวลานี้ถึงแล้วจ้าภูลังกาที่ตามหาภูกาไอ้เด็กๆไปไหนวะโอ้มีป้ายด้วยเว้ยอยู่นี่สุดจริง สุดแล้วเขาภูกา
คนตุ๊บปะนะคนตุ๊บปะ
ได้พี่ พี่นั่งถ่ายไหมนะ เราล่วงไปอะ นะ มิกเมฆไปแล้ว
นู่นเจดีย์อยู่นู่น
บอกให้กูว่าไอ้นี่
ไปดูเจดีย์กันหน่อย
ไอ้ตีมึงต้องทวงบุญคุณว่ะ
มึงทวงก่อน
ไปดูเจดีย์กันนะ
ครับ
เด็กๆ นี่ จะตกแล้ว อยู่หลังเมฆ โอเค
มึงเป็นลูกบาศก์ไหม
เก่งมาก เด็กๆ
เน็ตไม่มีเลย
ใช่เลย การดาวน์โหลดแม่งก็เครื่อง
เป็นไง สวยไหม ก็สวยนะ
หินก้อนไหนเขาทำ
นั่นน่ะมั้ง ก็สวยอะคือมันโล่งหมดเลยแถบนี้ ไม่มีอะไรบังเลย โอเค ถึงแล้ว ตอนนู้นคือแม่ย่า เขาตัดภาพแต่เพียงเท่านี้